สวัสดีครับผม สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมสวัสดีครับผม
สวัสดีนะครับท่านผู้ชมนะครับ โอ้โห
ค่ะสวัสดีค่ะ
วันนี้นะครับท่านผู้ชมมาวิน Channel หนุ่มบามคนเดิม
แมน
ป้าต่อยคนมีเซนส์พ่อทองแหล่คนเดิมก็จะพาท่านผู้ชมมาตามต่อนะครับขอโชคลาภที่เจ้าพ่ออ่างคำนะครับท่านผู้ชม
อืม
งวดที่แล้วเขาเนาะ
งวดที่แล้วเลขธูปนะหนุ่มบาม
เต็มเต็มครับ แมน
เลขธูปเจ็ดสองหก
ทั้งเลขธูปทั้งเลขยักษ์ใหญ่อยู่ในเฮียนเพิ่น
อืม เลขธูปว่ามันเจ็ดสองหก
เลขธูปเจ็ดสองหกนะครับ
เจ็ดสองหกว่าเจ็ดสองหกเออ
แล้วก็มีเลขใยแมงมุม
เจ็ดสอง
เจ็ดสองนะครับแล้วก็ป้าต่อยเห็นเห็นน้ำตาเทียนที่หยดเป็นศูนย์หกนะครับท่านผู้ชม
อืม
หกกับเก้าตัวเดียวกัน
ศูนย์หกศูนย์เก้า
เข้าเต็มๆนะครับท่านผู้ชมเจ็ดสองศูนย์เก้า
เอาเขาทั้งบนทั้งล่างต้น
รอบนี้มาตามต่อนะครับ
แมน
นะครับท่านผู้ชม
อ๋อ
เดี๋ยวมาตามต่อนะครับมากันสี่คน
โอ้ยละ ระวังตะกิ่งไม้โอ้โหกิ่งไม้
เฮ้ย
เฮ้ยอาเป็นยังซีอา
ตรงนี้ทางโน้นแน่อ่ะมันเป็นอ่าร่องน้ำที่น้ำฝนชะเป็นร่อง
อืม
โอ้ยเอามาอ่ะมาหอดคนชิงลูกเวือบยังไงบุ
โอ้โห เพื่อ โอ้
เอา
ย
ว่าคือยังคนนอนอยู่อันในศาลหมองอันเนาะ
ท่านผู้ชม เออ ไปท่านผู้ชมนะครับ
ไปไปนะครับท่านผู้ชม
โอ้โอเคครับ
ไปนะคะท่านผู้ชม
ไปเดี๋ยวลงจากรถก่อนนะครับเดี๋ยวไปข้างล่างก่อนนะครับท่านผู้ชมไฟก็นั่นแหละปลาต่อยมาไปแก่งๆเกี่ยวมาซ่องพี่น้ำเออด้านหน้าไป
แม่นลงมาแล้ว ไปแก่งๆไหมฮะ
ได้ละพอต้องแลเลย
เอา
เอา
ไม่ได้ยังนั่นน่ะ
โอ้ยโมเมนต์พอต้องโอ้ยพอต้องแลขึ้นไปนั่งสูบยาอยู่พุ่นโอ้ลงมาแต่เหิงขึ้นไปนั่งอยู่พุ่นไว้เถอะเห็นเจ้า
เอาอากาศดอกไม้ไหม
โอ้ทางนี้กำลังเตรียมกล่องเตรียมหยังอยู่ทั้งรถลงท่านที่เลยลงมาดมนั่งดมดอกไม้อยู่พี่ ครับสวัสดีครับพ่อทองแหลครับผม ครับสวัสดีครับ
พาปะเข้าพอ
อ่ะครับสวัสดีครับหนุ่มบามเอาเจ้าสิไปใส่คือผ้ากระเป๋า
ไปกรุงเทพ
ไปกรุงเทพ
บ่แม่นเข้าไรหนีจ้ะ
ว่าท่านรถบ้านบอก
ที่หกพอเด็กกระสอบ
ฮะ
โอ้โอ้
ทุกๆกับเมื่อก่อนมีเลย
อ๋อสี่หกศูนย์ต้นน่ะอาม
ไม่รู้หรอมั้ง
นี่ศูนย์พร้อมด้วยนะ
โอโอเคไป
อืม
ไปพอครับ
อืม
ไปคนสุด
อ่ะสวัสดีครับป้าต้อย
เดี๋ยวเดี๋ยวไปเบิ้ง
ค่ะสวัสดีค่ะ
เดี๋ยวเขาไปเบิ้งไอ้เลขยักษ์ใหญ่เดี๋ยวเห็นเป็นเจ็ดสอง
ไป แมน
ไปเถอะครับดูนะเดี๋ยวผมมาไปดูนะครับเป็นเจ็ดสอง
ครับ ไป
เอาบ่แม่นเลขเขาเห็นอยู่นี่ก็มีบ่อาม
โอ้ยมันมีบ่
นี่ไหมชื่อหนีไหม ย่างย่างที่เขาบ่
ใส่
ย่าง
อ๋อที่เราเห็นเป็นหกแปดศูนย์ หกแปดศูนย์นี่เด็ก
ย่างที่เขาบ่
เดี๋ยวเห็นไหนยังคือเขาอยู่ เห็นว่าหกแปดศูนย์ยังยัง นะนะครับผู้ชม เห็นภาพไปเบิ้งไอ้เลขน่องใหญ่
นี่เนาะค่ะ
เลขจากใหญ่น้ำชม
ประมาณนั้นเนาะค่ะ ตามนั้นนะคะ เดี๋ยวท่านผู้ชม เดี๋ยวให้เพิ่นตามติดตามตามแต่ว่างวดที่แล้วเขาเจ็ดสองเต็มๆเนาะ
อ่ะ อ้าว
เฮ้อ
เอาวินต่อยมาบอกเอาวิน
หืม
นี่หยัง
ผมกำลังจะซองเลขเดี๋ยวอามเอิญ
เอาวินไม่เห็นแล้ววิน เอาตรงนี้
ไปครับเดี๋ยวไปเบิ่งกับน้องอามมันเอิญยังมัน
ร่วงแห้ง
แม่งอาม
เอา
โอ้เป็นเจ็ดสองเดี๋ยววินเอาวินเจ็ดสองมาอยู่
เอางวดที่แล้ว
เอาวิน
เจ็ดสองเต็ม
ฮะ
เห็นเจ็ดคนเปลี่ยน
อันนี้อีหยังนี่
เปลี่ยน
เออ เฮ้ย
เปลี่ยน
เอา
โอ
อ่ะ
้
เอาวินหมดแล้วเห็นเป็นเจ็ดสองเนี่ย
งวดที่แล้วเห็นเจ็ดสองเด้ เอา
ท่านผู้ชมทำไมเป็นอย่างนี้ครับ
งวดนี้เห็นเป็นตัวใดนี่ศูนย์
เลขใหญ่ ศูนย์
เกิดศูนย์สองหาคักๆทีเดียว
เป็นศูนย์สองห้า
ศูนย์สองห้าศูนย์เจ็ดห้าเอาหาหาต้นก็เป็นเก้าก็ได้ได้อามเนี่ย เป็นศูนย์สองห้า
พอเห็นหนึ่งทั้งทั้งหากับสองเนาะ
เออ
มันบ่
นะครับท่านผู้ชม
เอาศูนย์สองห้าเนาะค่ะท่านผู้ชม
อาต่อยขนลุกเลยนี่ที่เราเห็นเป็นเจ็ดสองเนาะ
แม่นงวดที่แล้วมาที่เห็นเป็นเจ็ดสอง
ท่านผู้ชม
งวดนี้
เฮ้ย
เห็นไหมครับท่านผู้ชม
นี่เนาะค่ะ
เนี่ยตรงนี้
เลขยักษ์ใหญ่
งวดที่แล้วนี่เป็นเจ็ดสองเนี่ยอาม
แมนอีเลียไว้นำเห็นอีหลี
แม่นเจ็ดสอง
โอ้โหท่านผู้ชม
ที่เห็นอีหลีมาไม่มา
แมน
อืมเนี่ย
เอานะครับ
เออ
นี่ก็เป็นความเชื่อนะครับ
เลขเปลี่ยน
เลขเพี้ยนอา
ท่านผู้ชม
เอา
ไม่รู้เปลี่ยนได้ยังไง
บ่แน่เด้งวดนี้ปู่เพิ่นอาจสิให้
ไปเฮาไปขอ
ไป
ศูนย์สองห้า
โชคขอลาภมัน นี่เรื่องบัตรเลขที่มันเด้อ
เออบ้านเลขที่
นี่ครับคือบ้านเลขที่เก้าทับ
เก้า
เก้าเก้า
เก้าทับเก้าเก้าหรือเก้าหนึ่งเก้าเก้า
อืม
หรือหก หนึ่ง
อืม
หกหก
กับกับหูแต่ว่าเก้ากับหก
อ่าก็ประมาณนั้น
หรือหกเก้าเก้า
ตัวเดียวกัน
ล่ะเนาะค่ะเพราะว่า
หกเอา
ไปท่านผู้
นะ
ตีลังกา
ชม
ครับท่านผู้ชม
กลับหัวกลับหางเอาเนาะค่ะท่านผู้ชม
พูดอา เห็นเลยจะยำคนลุกขึ้นเลยไหม
เออมันเปลี่ยนไปได้ยังไงแปลกมากเลยเรื่องน้องอาม
เอาตรงเลยเด้อ ท่านผู้ชมครับ
ไปนะครับท่านผู้ชม
คืออ๋อ
มัน
อาเป็นยังมดอาเลยอา
เนาะ
เป็นยังไม่
เอาแต่ว่างวดที่แล้วเห็นน้ำตาเทียนอยู่นี่เด้
มนาเซียเลยอาม
มันหาเสียได้อาอีกอาท่านผู้ชมครับจริงๆนะครับท่านผู้ชม
งวดงวดที่แล้วเขาทั้งเลขถูกทั้งเลขเอ็นอันอัน
อืม
ใหญ่แมงมุมอาม
นี่นะ
เนี่ยงวดที่แล้วน้ำตาเทียนเห็นอยู่นี่ไหม
เลขตัวนี้ก็เข้าท่านผู้ชมนะครับ ไปท่านผู้ชม
ศูนย์เก่าว่าแมนนี่หายไปแล้วศูนย์เก้า
อืมท่านผู้ชมเห็นปะ
ศูนย์เก้าศูนย์หกหาย
นี่ครับท่านผู้ชมพอท้องแรกกำลังปัดกวาด
ศูนย์เก้าศูนย์หกหาย
เป็นยัง เป็นยังงูในนี่
เอาอีหยังอยู่ในหัน เฮ้ย
ไม่อยากเดี๋ยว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 
เอาเอา
พ่อ
เห็นมันปิง
ฮะ
ฮะ
เดี๋ยวนะจะเพิ่งขอตังกองกัน พอเห็นมันเป็นเป็นตัวไหน เดี๋ยวเดี๋ยว มันมันตีงวะ
เป็นยังอยู่ในหัน
พ่อว่าเป็นหยังอยู่ในนี่คือมันปิง
ระวังเด้อระวังเด้อ
อืม
ห้ามเป็นห้ามเป็นงูเหี่ยวหรือขี่คบขี่เข็บขี่ขาบ
หืมอย่าปาก
ไปเอาจานมาอาจารย์จานเองนึงเอาจานมาหนึ่งคนช่วงช่วง เอาจานมาจานจานเลยจานเลย
เดี๋ยวเดี๋ยว
อาจารย์คุณคุณจารย์มุ่นอยู่
เออตะครุบตะครุบ
เอาเอาจานมาจานมา
เดี๋ยวเดี๋ยวครับท่านผู้ชมเดี๋ยว
คุณจารย์มุ่นอยู่
เผื่อเป็นเป็นสัตว์เลื้อยคลานเดี๋ยวนะครับท่านผู้ชม
หมดหมดหมด ระวังนะครับท่านผู้ชมนะ
ที่เป็นสัตว์เลื้อยคลานเดี๋ยวผมเอาจานไปให้หนุ่มอามก่อน ครับยายต่อยหมดขึ้นขาเนี่ยนะ
ปิงเนาะ
เออเออหมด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 
หมดหลายหมดหลายหมดหลาย
หมดอันมูนี่มัน
หมดคุณ
ไปไวๆเลย
เน็ตโค้งเคง ฮะ
หืม เอา
เอา เอานี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันคุ้นๆได้อามนี่ อามมันคุ้นเลยได้นี่
โว้ยจานใบเดียว
เอา
ต่ำเฮ้ย
โอ้ยท่านผู้ชมผมกับอุตส่าห์หลงไปเอายางไปเอาจานมา
ต่ำหมดอ่ะบ่
เออ
ต่ำหมดอ่ะ
ฮะ เอา
เออ
อ๋อ
ศูนย์
เยี่ยวเยี่ยว
ศูนย์ศูนย์
มันออกเยี่ยว
เออ สู้
โอ้ย เฮ้ย
โอ้ยเอาละค่ะกับประมาณนั้นเนาะค่ะโอ้ย
มามาเอา เดี๋ยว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 
มันเยี่ยว
เออ
ไปเข้าคอ ต่ำพอนะ
เอาบทเทียนคือสะไส้เดี๋ยวไปต่อย
โอเคครับขอโทษครับ
โอ
เดี๋ยว้ท่านผู้ชมเดี๋ยวมาดูเทียนตรงนี้ทำไม
เอาเทียนคือสาซ่าใหญ่ยังกันนะ
เฮียสะไส้ พอพระเด็กงานเขามาเบิ้ง
เอาหมดหมดก็หลายแท้
ไปเห็นจานใบเดียวเนาะเออเดี๋ยวมา
ไปนะคะท่านผู้ชม
เดี๋ยว
เดียว
เดี๋ยวครับผมขออนุญาตเก็บเทียนแล้วก็ปัดกวาดแล้วก็
โอ้ให้เจ้าห้าซื้อดอก
นะครับท่านผู้ชมครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีทุกทุกช่องนะคะ
พนักท่านเอฟซีทุกท่านครับ
ทุกๆช่องเลยนะครับ
นะครับ
ขอต้องเรียนรายงานตัวนะครับเนาะ
ก็
อืม
ก็เมื่อกี้ที่คอยตั้งกล้องไว้คอยเห็นพอต้องเรียนอยู่ว่ามีอย่างของกันเรื่องหยอกหยอกเพิ่นนะครับจะไปถือสาเด้อ นะครับเมื่อกี้หยอกหยอกเป็นอ่ะพ่อ
ฮะ
เอา อ่ะมุกมุกบ่เดินไม่หมดเลยนี่
เป็นอย่างสี่เนาะท่านผู้ชมคือหมวดดินมั่วฝ่าสิเนาะ
เออ
เอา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  แม่งยิงหอยเอาพี่วิ่งหอยมาต้องชมแม่งยิงหอย
เออเอา
มานี่เร็ว เดี๋ยวมันจะมาหาวะ มันยิงหอยมันเห็นแสงมันเห็นแสง
อืม มาดอกไป
ต้องชมแมงยิงหอย
เห็นเสียงก็มีเมา
แล้วไปแล้ว
อืม
ที่ว่าจะว่าหันผู้ชม
เหมือนป่ะครับท่านผู้ชม
ได้โจกมือเด้อ เอามาอยู่ทางกันกันแบบนี้ให้
ขอถวายน้ำถวายในให้
หิ่งห้อยเมื่อกี้มีห้อย
ปู ทางค่ำแล้วครับเนาะดื่มน้ำดื่มนมขนมนมเนยครับ
นะครับท่านผู้ชม คือเมื่อเมื่อตะกี้นะครับตอนที่ผมมากับทางช่องมาวินนะ มาเบิ้งมองไอ้มองนี่หลังไงต้องจุดบินหน้าต่างอะ ทีแรกเห็นแต่เจ็ดสองเนี่ยอาวินตกตกตกใจเลย
เออ
ทีแรกมันเจ็ดสองแต่เราไม่รู้ว่ามีใครมาทำอะไรบ้างเราไม่รู้นะครับคือจู่ๆมาเห็นเป็นศูนย์สองห้าหรือศูนย์เจ็ดห้า เจอวินเห็นปะ
แมน
ท่านผู้ชมคืออึ้งมากแล้วเลขแล้วเลขมันเจ็ดสองเข่าเรียกปุ๊เอาวิน เข่าโอ้โหลงไปเอาวิน
เรียน วันที่แล้วน่ะเจ็ดสอง
อืมคุณเรื่องเจ็ดสองเดี๋ยวไปฟังรู้ไหม นะครับเจ็ดสองอ่ะ
เออจานจานเดี๋ยวไฟใหม่อยู่เนาะ
เออเจ้านี่พ่อ เลขเปลี่ยนเป็นศูนย์สองห้าหรือศูนย์เจ็ดห้าเปลี่ยนเลยเพิ่งหันท่านผู้ชม อีนี้พ่อ
แสดงว่าเพิ่นให้ไว้แล้ว
เนียน นะครับ
สาม
เพิ่นฮู้ว่าเฮาสิมา
ห้าหก
โอ้สาธุเด้อปูเด้อปังปัง
เจ็ด แปดเก้า
งวดนี่ให้เพิ่นโหลดปู
สอง สามสี่
ต้องการอีหยัง
ห้าหก
เอฟซีที่ไปติดตามทุกๆคนเนี่ยปูเพิ่นใจดีทุกคนเลยปูเด้อ
แปด เก้า หนึ่งสองสามสี่
เพิ่นกาแฟปูถ้าปูแฟเพิ่นกาแฟ
ห้า
อืม
หก
เห็นบ่พ่อ
ต่างคนต่างแฟ
อืม
แต่ถือบ่ง่วง
แปด เก้า
นะครับ
ฮะกาแฟป่ะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
ลงท้ายกาแฟนี่ ขออนุญาตบังคับนะครับเด้อเทียนให้สว่าง
เจ็ด แปดเก้า
ขนลุกเลยอ่ะ
จังน้อย
โอ้โหท่านผู้ชม
เป็นยัง
ธูปหยิบออกมาจังนี้คือเป๊ะเลย เก้าสองสิบแปดเก้าสามยี่สิบเจ็ด
นี่ว่าสิ
เก้าสี่ เท่าไหร่ เก้าสี่สามสิบหกบ่
เก้าสี่ยี่ห้า
ฮะ
โอ้บ่แม่น
เก้าสี่สามสิบแปด
เอา
เออ
<laughs> คือหลายได้
เก้าสี่อะไรเก้าสามยี่สิบเจ็ด
อ่า เก้าสองสิบแปด
เก้าสี่ห้า
เก้าสามยี่
เก้าสี่สามสิบหก
สอง
เออสามสิบหกเป็นยังแมนเออ
เออ เห็นบ่ข่อยปองบ่
สามสิบหกดอกตรงเป๊ะเลยหยิบออกมามาหันไหม
น่าปองเห็นบ่ข่อยปอง นะครับ
เออ
เนี่ยยกคณิตมากกับเบงกี่ล่ะ
อืม
อ่ะ
เก้ายังก็ว่าว่าหัน
เก้าเก้าสอง
สี่ เก้าสี่บ่
ไอ้เก้าสี่ยี่ห้าเขาว่าผิด
เก้าสี่สามแปดพอพอต้องเรีย
เก้าสี่สามสิบหกนะครับอืม
ปึก พอต้องเรียปึกนะครับ เพราะตอนเขาสีว่าพอต้องเรียเอาออกแหลกไกลติ
สาธุ ไก่แหลกออก
อืม
อืม
ปึกบ่อยออกไหมปึกบ่อยพอต้องเรียออกเพิ่นว่าปึก
ว้า
โอ้ลูกนอน
มันเด็กท่านผู้ชม
ง่วงเหาอามหรอ
นะครับ จะเบื้องตาข่อย นะครับ ดูตาผม ว่าข้างในมีอะไร
เป็นอะไร
ไม่ไม่ใช่ว่ามีขี้ตานะเอาออกมาแล้วนะครับอืม
โอ้ย
อย่ามองตา ฉันเลย
โอ้ย มาขอโชคขอลาปูนี่แหละปูเอ้ยแต่ มันมาทุกข์มายากไม่ ทุกข์ยากเลยเนาะเอาวินเนาะ อืม เอาปังปังจังๆรางวัลที่หนึ่งไปโลดให้เพิ่นผู้ใดผู้หนึ่งเพิ่นเพิ่นได้โชคได้ลาภกันหมดเลยปูเออ
บ้านกะจน
โอ้ย
ต้นทุนบ่มีฐานะบ่ดีคือเขา
จุดไปอยู่
เที่ยนแม่ต่างบ่อยู่เลย
อ๋อตกลงเขาได้จุดจุดจุดถูกป่ะนี่
กะ
จุดอยู่อ่ะจุดบ่บ่
เอา กะเลยได้มาแต่เช้า
เอ้าแท่งไม้ตินี่
มากราบขอพรปู่
โอ้สิ้นเกลือไหมต้นเห็นบ่
ซิงเกิล
โอ้
ซิงเกอร์เรียกว่าเอาสั้นโยกับเนี่ย Channel ให้เจ้าอีก
ได้ถูกไป
ได้ได้
ยังไม่บอกว่าเป็นนะครับขอโทษขออภัยนะครับเนาะ บอกว่าเป็นดอกสิ้นเกลือพอนะ
ก็มาวันนี้นะครับ อากาศก็เย็นๆนะครับผู้ชมเย็นๆคือมันไม่ร้อนไม่ร้อนอบอ้าวนะครับ คือถ้าพูดง่ายๆก็ฝนฝนมันตกเนาะฝนตกก่อนหน้านี้นะครับ
ท่านผู้ชมที่มาด้วยกันสี่ท่านสี่คนวันนี้ ขันบ่เว้านัวหัวมวลสนุกสนานไปนํกะมันมันกะสิมีแต่ความเงียบสงัดแล้ว
กวน
แล้วก็
เกลื่อน
น่ากลัวนะครับท่านผู้ชมก็ต้องเว้า
คือเราไม่อยากให้เรื่องนี้
ให้ให้กบเกลียนความกลัวไปนํนะครับท่านผู้ชมก็อย่าถือสาหมดผมนะครับ เด้อพอจะถือมันมันหนัก
ก็ตั้งใจมาขอโชคขอลาภอยากให้ท่านผู้ชมในเบื้องสุขความบันเทิงไอ้เรื่องเลขนี่คอยอย่าไปอย่าไปซีเรียส
อืม
คือถ้าสังเกตดิแต่มุกผมเห็นเลยยังไงกูคือให้เลขเขาเอา
อืม
กับปูเพิ่นมักแบบนี้ท่านผู้ชม
หมักผู้เฒ่า
อืม
หมักมวนน้ำ
อย่าลืมว่างวดที่แล้ว เข้าทั้ง ศูนย์เก้า เข้าทั้ง เจ็ดสอง นะครับท่านผู้ชม
ครับผม
เจ็ดสองหก เลขทูบนะครับท่านผู้ชม
อืม
ส่วน ศูนย์เก้า นั้นน้ำตาเทียนที่ที่ป้าต้อยเพิ่นเห็น
อ้าว
แล้วก็
ได้ใส่ไม้มาเนี่ย
ไม่บ่
ใส่อยู่ครับผม
ใส่เนาะโอเคนะ
ครับ
นึกว่าไม่ได้ใส่ไม้
มามากราบมา
กับเลข
กล่าวมาบอกเพิ่นไปจังไดมาจังได
ใยแมงมุม
ครับผม มา
อ่ะมามาวิน Channel มีสติอ่ะ
สา
สาธุ
นะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
อ่ะมาวิน
สาธุสาธุสาธุเด้อเจ้าที่เจ้าฐานสิ่งศักดิ์สิทธิ์เจ้าพ่ออ่างค่ำมื้อนี้ลูกหลานทีมงานช่องมาวิน Channel นุบามคนเดิมพอท้องแลคนเดิมป่าต่อยคนมีเส้นก็ได้เดินทางมาสักการะกราบไหว้มาตามต่อขอโชคขอลาภเพื่อเป็นสะพานบุญเชื่อมไปให้กับ เอฟ ซี ทางบ้าน และกะทีมงานมื้อนี้ก็ได้นำของมาเซ่นไหว้ให้กับอ่าเจ้าพ่ออ่างค่ำหรือปู่อ่างค่ำก็ให้เจ้าพ่อหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ณสถานที่ศาลอ่าเจ้าพ่ออ่างค่ำมื้อนี้โปรดรับสิ่งของเซ่นไหว้จากลูกหลานที่มาอ่าถวายมื้อนี้เมื่อรับแล้วก็ขอให้เป็นประโยชน์กับทีมงานทุกช่องที่มามื้อนี้พร้อมด้วย เอฟ ซี ทางบ้านที่กำลังรอชมรอคอยความหวังจากปู่จากเจ้าพ่ออ่างค่ำก็ขอให้เป็นประโยชน์ยิ่งๆขึ้นไปบัดนี้ลูกหลานที่มามื้อนี้ก็เพราะว่างวดที่แล้วปู่ก็ให้เข้าถึงเจ็ดสองถึงศูนย์เก้าลูกก็มาตามต่อเพื่อเอาส่วนโชคลาภที่ปู่มอบให้นี่ไปให้กับ เอฟ ซี ทางบ้าน ซึ่งลูกหลานนี่เป็นสะพานบุญเชื่อมไปให้เพิ่น มื้อนี้วันนี้ก็ขอสามโตตรงๆเด้อปู่เอ้ยเป็นเลขท้ายรางวัลที่หนึ่งของงวดวันที่สิบหกมิถุนายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ขอให้ปู่โปรดเมตตาโปรดประทานโชคลาภให้ลูกหลานเอานำไปฝากไปตอน เอฟ ซี ทางบ้านให้ได้รับ โชคลาภปังๆดังๆทั่วโลกทั่วปัตตภีนำกันสุผู้สุคนเด้อปู่เด้อสา
สา
ธุสาธุสาธุ
ธุเลยปูจัดมาสิบหกมิถุนานี่ล่ะ
ตรงปังปังเด้อปู สามตัวตรงๆมาโลด สองตัวปูก็ให้มาแล้วงวดนี้ขอสามตัวเด้อปู
ถ่ายแล้วที่หนึ่ง อ่ะขอเรียกเซียมซี่เพิ่นกันนะ ลุงอามเจ้า
มาครับผม
อันนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวก็ใส่บ้าวอาร์มโอ้นมอาร์มเป็นเขย่า เซียมซี่
ลุงอามเขย่าแม่นนะ
อ่า
เซียนเก่าต้น
เซียนเก่า
มาเขย่าบ่
อ่า
เฮ้ย
โอ้
โอ้
เซียนเก่าจะคูเนาะ
โอ้หลายโพด
ออกเบิดเลย
ครับสามคูเลยเซียนเก่าหกไม้
บ่แม่น
พูนอยู่พุ่นก็มี
ผมคือเจ็ดบุ
ห้า
หลายบัวแต่เจ้าสิเซียนเก่าเดี๋ยวมันเกินเซียนต้น
พุ่นอยู่พุ่นก็มี
อืม
เอาไหมเอาไหม
เอาไหมเอาไหมเอาไหมท่านผู้ชม
เออ
เฮ้ย
โอ้เสียเงินเสียซาไป
มา เอาไปยังเอาไปยัง
อืม
อ่ะปู
เอาไหมได้เนาะปู
เอาไหม
ออกมาเบิดเลยมันตั้งแต่ศูนย์ถึงเก่าเลยเพราะไว้ลูกหลานไปจับใส่พอได้หรอกครับหลาย
เก้า เก้า
เก้าบ่
เอ็น
เก้าไม่
อีกไม้นึงใส่
มาเบิ้ง
โอ้ย
มาวิน
นั่นเห็นแล้วอีทางหลังนุ่มบาม
เอาใหม่นะครับท่านผู้ชม อืมคือเลยอ่ะอ้วน เอ้า
ไหน
คุณ
เอาเอาเนี่ยมันนำประท่านใช่ละ
บอกว่าแมนผิดด้วยทางพี่
โอ้ย
ที่ในพุ่นอันนี้ก็เจ้าว่าเขาบอกอยู่ไปรถ
แปดครับ
ข้าตาเล่งไฟ
ที่
ข้าตา
ยังสิกระเด็นไปไกลแท้
ข้าตาสอมไฟช่วย
พุ่นมาสิ
หมายเลขแปดครับ
หมายเลขแปดค่ะท่านผู้ชมหมายเลขเนาะค่ะ
แปดแปดครับไม่แรกเพิ่นยิบให้หมายเลข
ท่านผู้ชมหมายเลขแปดนะครับ
ปูหยิบมาหมายเลข
อืม อืม
แปด
หมายเลขแปด
งาม
โอ้ยไฟจะสิเบิดเบิดละ
ออกแล้วสอง
เอา
สองไม้เลยนุ่มบาม
คือลงไปคนละอัน
ไม่นั่นออกก้อนไม่นี่ที่สอง
สองหมายเลขเอา มา
เลี้ยวสองเทือสามไม้
หมายเลขออกก่อน
มันไม่พุ่น
ออกก่อน
แมน
แปดห้าสอง
หืม
เดี๋ยวอย่างงามเลย
แปดห้าสองครับท่านผู้ชม
แปดห้าสองท่านผู้ชม
เอ้า ใช่
เออสองห้า
ตรงกับยักษ์ใหญ่ท่านผู้ชม
โอ้ คือสิตรงครั้งทีนี่
เออแม่น
เออ
แปด
มันมีสองหาอยู่หั่นน่ะ
ห้าสองมีศูนย์สองห้า
ตรงกับยักษ์ใหญ่ อึ้งบ่
คันตรงกันนี่ให้ให้ระวัง
ขนลุก
หืม
อืมตรงมา
มา
แสดง
คอย
แทนบ่
ว่าผู้เพิ่นให้แล้ว
ขนลุก
อืม
ยังยังงวดงวดที่แล้ว เลขธูปต้นไม้ม่านลูกกับเลขธูปเจ้าพ่ออ่างคำตรงกันเป๊ะ
อืม โอ
เจ็ดสอ้งหกอ่ะพอทั้งแล
เจ็ดสองหก
เขาเต็มเต็มเลยเจ็ด
ขนลุก
แสดงว่า
สอง
ขนลุกเลยอ่ะ
เลขเซียมซีกับเลขอยู่ศาลยักษ์ใหญ่
อืม
ตรงเป๊ะเลย
ตรงกัน
ท่านผู้ชมตรงเป๊ะที่ถ่ายให้ดู
คืออันนี้ก็เกิดขึ้นได้นะครับเนาะอืมอันนี้ก็เกิด
นะครับ
แม่นค่ะ
ขึ้นได้ละสำหรับตัวเลขโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมหรือรับฟังรับเบิ่งเท่านั้นมูเจ้า
อืม
อืม
แม่นค่ะ
ว้า
เฮ้ย
เฮ้ย
ววิน
ไม่ยังอาม
อิหยัง
มึงเห็นใครหนาคนโทว่างั้น
สวย
พ่อ
อืมอยู่ไส
ว่ามาเอาวิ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 เออ
ข้างหน้าบ่ สวย
มันมันเป็นข่อยลง
พอพอพอส่งไฟมาเอาวิเอาส่งไฟน่ะ
มันเป็นฟังเสียว
ข่อยยางขัดดุนพอต้องแลเคยยางไปเบิ่ง
เอาวิเดี๋ยวเราเอา
คุณ
ของไปเลยเอาของไปเลยเอาของไปเลยจบจบผมขอขอกลับกล้องนะขอกลับกล้องเดี๋ยวดูดูที่ทุ่มเลยนะครับเอาวิ
แต่ว่ามันเป็นอะไรเนี่ย
คนเมาสุรานี่ยางทานบ่ได้แถวนั้น เห็นหยัง
อุ้ย
ฟังแท้แตกแท้
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เขียดห้อง
อ่ะ เอียงห้องตั้งแต่อ่ะ
เสียตาไป
เอาวิเดี๋ยวกลับกล่องไปเลยกลับกล่องไปเลย
ถูกกับพ่อถูกโอ้ถูก
ไปไป
ไปท่านผู้ชม
ตัวตัวน่ะ
ไปเนาะค่ะเดี๋ยวไปเบิ่งกันเนาะค่ะ
ไปเบิ่งกันน่ะ
เอาเลขทูปไม่ใครจะบนแล้ว
นี่หยังเกาะ
นะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวมาดูเลขทูปด้วยกันนะครับท่านผู้ชมไปนะครับ เลขทูป
พอไปใช้พอ
เลขทูป
คนลุกเลยคนลุกแล้วตกฝั่งแล้ว
แปดเก้าห้า
ค่ะไป
ครับท่านผู้ชม
เนี่ย
แปดเก้าห้าเก้ากับหกตัวเดียวกันนะครับท่านผู้ชม
รับเจ้า เจ้าพ่ออ่างคำ
ตรงกับเลข
เจ้าพ่ออ่างคำ
ใยแมงมุมที่ที่อยู่ตรงต้นสารสารตรงนั้นนะครับท่านผู้ชม
โนนหัวเนาะ
แปดเก้าห้าหรือแปดหกห้านะครับท่านผู้ชม
เลขถูกใหม่เบิดแล้วเนาะค่ะท่านผู้ชมเราไปเบิ่งเลขถูก
เอาตามนั้นนะครับ ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับท่านผู้ชม โอ้ยนี่
อ๋อ อ๋อนะครับท่านผู้ชมนะ
เก้าห้า
โอ้ย
แปดหกห้าแปดเก้าห้าก็ได้นะครับท่านผู้ชมนี่
ผมเห็นผมเห็นคล้ายตรง ตรงที่บอกว่าเหมือนคล้ายๆเป็นหน้า
นุ่มอาม
อืม
คนตรงแถวๆแถว
เห็นเห็นอีหยังวะคือจังหนาคน
แถวแถวตรงเนี้ยมันเหมือนคล้ายๆหน้าโผล่มา
ค่ะไปเนาะค่ะไปเบิ่ง
ไม่รู้พวกผมเห็นหรือเปล่านะครับแต่ว่าเห็นจริงๆนะ
เบิ่งเลข ถูก
นะครับแต่ว่าเป็นลางๆหรือเปล่าหรือว่าหรือว่าเราตาฝาดหรือเปล่านะครับ
บอกให้เสียวล้วนๆเลย
โอ้ยคนลุกเลย นี่ท่านผู้ชมตรงนี้ก็ยังอยู่นะครับผมนะเลขที่ผมเห็น นะครับ เป็นเลขท้ายเป็นสามศูนย์ห้าหรือสามหก
ค่ะเลขถูก
สามศูนย์ห้าหรือเป็นสามหกห้า
แปดเก้าห้าเนาะค่ะ
หรือสามแปดห้านี่แหละ
แปดเก้าห้าหรือแปดหก นี่เนาะค่ะท่านผู้ชม
น่าคือตรงนี้นะครับผมนะ
ขอให้ท่านผู้ชมโชค
เดี๋ยวหนุ่มอาร์มกับว่าต่อยกำลังดูเลขทูบนะครับท่านผู้ชม
เด้อค่ะ
หนุ่มอาร์มก็ดูเลขที่ม่วงสางนะครับ
เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้
นี่นะครับป้าต่อยเพิ่นเห็นน้ำตาเทียนอยู่ที่นี่ไม่ มาที่นี่ไม่เห็นแล้วครับท่านผู้ชม ไม่รู้ไปไหนแล้วนะครับ
ผมก็ใช้เก่งเอาไว้นะ
เซียมซี่
นี่
เอ้าหางประทัดบ่
อันนี้ยังแปดเก้าห้านั่น แปดเก้าห้าหรือแปดหกห้าครับผมท่านผู้ชม ผมดูแปดเนี่ย
ไปเบิ่งอัน
เลขหางประทัดบ่
มันดูแปดมันดูเหมือนคล้ายๆเป็นเป็นยังไงไม่รู้
เลขหางประทัดเนาะค่ะท่านผู้ชม
หางประทัดเก่าเป็น
แล้วแล้วแต่เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ
มีห้า
ห้าเจ็ด ห้าหกแปด
อ่ะโอเคครับท่านผู้ชม
ห้าเจ็ดห้าหกแปดเนาะค่ะท่านผู้ชม
อ่านไปก่อน
ห้าเจ็ดห้าหกแปดหางประทัด
เลขหางประทัดอะประมาณ
ใช่ อ๋อหาเจ็ดตอนนั้นอ้าว ก็คือจะตรงกับยักษ์ใหญ่อยู่
เออ
อืม
เห็นเป็นศูนย์สองห้าศูนย์เจ็ดห้า
แม่นแม่นเออแม่นแม่น
อีนี่ได้พอ
โอ้ย
เออ
เฮ้ยบัดที่นี่อันเลขธูปอีหยังเกาะ
ตรง ตรงกันสามจุด
แปดเก้าห้า
อันนี้ก็แปดเก้าห้าหรือแปดหกห้าคือกัน
ตัวเดียวกันเลย
ตัวเดียวกันเนาะค่ะท่านผู้ชม
ตรงหลายหม่องเลยครับท่านผู้ชมนะ
เอานะครับท่านผู้ชมก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับท่านผู้ชม
ค่ะ นี่เนาะค่ะสำหรับ กับเจ้าพ่ออ่างคำเนาะค่ะ เจ้าพ่ออ่างคำที่ศักดิ์สิทธิ์เนาะค่ะท่านผู้ชม
ห้ามีนาสองห้าสี่แปด
งวดที่แล้วปู่เพิ่นก็ให้เขาเนาะค่ะ
อันนี้คือคนก่อสร้างครับ
เดี๋ยวไปเบิ่ง อันเลขอีหยังก็อยู่ว่าหางตาหางตาสร้างเด้
นะ มันคือจะกลับไปพอเนาะ
แมน
สามคือต้นดอกไม้หลาย
แมน
เห็นบ่เฮียต่อย
นี่มันนี่ออกออกดูเลยนี่
นี่แหละ
นี่แม่อ้ำมึงจะบอกเห็น
อืม
มันเลขอีหยัง
หมดนี่ไหม เห็นเป็นเจ็ดสองไหมมันกลายเป็นศูนย์สองหาหรือศูนย์เจ็ดหา
เลขสามหมดสามหกหมด เห็นบ่
เจ๊แก่ๆไม่ นี่แม่โอ้ นี่นะยังงงเลยเออ
นี่เลขยุค
นี่เป็นสามเป็นหก
เห็นคือเห็นงวดที่แล้วที่เห็นเป็นอ่าเจ็ดสอง
อืม
นะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ
เนาะค่ะไปเนาะค่ะ ตามนั้นเนาะค่ะท่านผู้ชม
หรือว่าทำ อ่ะเดี๋ยว
อันนี้ศูนย์สองหาเป็นศูนย์สอง
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวซ่องให้
ไม่เห็น
ท่านผู้ชมเป็นเบิ่งน้ำปะต่อย
ว่าตัวไหน
ว่าเป็นเขียวๆอยู่นี่มา
พ่อก็ว่าศูนย์เอา
นะ
มาเข้าทาง
ไหนฟังไหมบ้างเอา
ศูนย์เจ็ดห้า
นั่นมาละ เห็นน่ะ
ศูนย์เจ็ดห้า
อืม
เราต้องแลเห็นเป็นศูนย์เจ็ดห้า
อืมชัดดังครับ
เมียน
ตรงนี้เป็น
เลขศูนย์กับเก้า
ศูนย์เจ็ดห้า
สาม
เราต้องเห็นเราเห็น
ศูนย์เจ็ดห้า
สาม
นะครับ
เจ็ดหก
เราต้องแลเห็นเป็นศูนย์เจ็ด
นะครับ
ศูนย์เจ็ดห้ายังครับเรื่องของช่อง
สามหกหรือสามเจ็ดหกนะครับท่านผู้ชม
ดูทางเล่น
อ้าว
เห็นบ่
ตามนั้นนะครับแล้วก็มีห้าอยู่ด้านล่างด้วยนะครับนี่ สามเจ็ดหกห้า
ศูนย์ชัดเจน
ประมาณนี้นะครับสามเจ็ดหกห้า
เอาฟันธงไปเลยพอต้องเดือนพ้นเรือศูนย์เจ็ดห้าครับ
พอทั้งเดิมทั้งแดง
ตามนั้นนะครับก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับท่านผู้ชม
เจ็ดสองเนาะค่ะรวมเจ็ดสองเต็มๆเลยงวดที่แล้ว อันนี้ก็เป็นศูนย์สองห้าหรือศูนย์เจ็ดห้า
นี่นะครับงวดที่แล้ว เจ้าพ่ออ่างคำให้เลขธูปเข้าตรงๆเลยนะครับเจ็ดสอง เจ็ดสองหก เลขธูป ไม่ใช่ว่าจะเข้าง่ายๆนะครับท่านผู้ชม ไม่ใช่ว่าจะจุดเลขได้เข้าง่ายๆนะครับ เจ็ดสองหก เลขออก เจ็ดอ่าเลขออกสองเจ็ดสองนะครับท่านผู้ชมเลขท้ายรางวัลที่หนึ่ง แล้วก็มีเลขยุ่งใยที่ใยแมงมุมนะครับที่อยู่
ยักษ์ใหญ่
ยักษ์ใหญ่ใหญ่ใยยุ่ง
ยักษ์ใหญ่หรือใยแมงมุม
เออยุ่งใยใยยัก
เออเอา
ยักยุกยุ่งใยใยแมงมุมครับผม
เมื่อมาเมื่อมาสอนภาษาไทยมาที่ใหม่
เนี่ยตรงนี้ แต่แต่มางวดนี้เปลี่ยนเลยครับไม่รู้ ใยแมงมุมเปลี่ยนเปลี่ยนไปแล้วครับเป็น เห็นไหมครับท่านผู้ชม เปลี่ยนเป็น ศูนย์สองห้าหรือศูนย์เจ็ดห้า หรือ ห้าเป็นเป็นเก้าด้วยนะครับตรงนี้ เป็นทั้งหาเป็นทั้งเก่านะครับ อ่ะตามนั้นนะครับ
นี่เนาะค่ะ เห็นเป็นหา ถ้าทางนู้นทางนี้
ไม่ยังเจ๊ต้อย
เอา
มาหันกำลังสิปิดกล้องเด้
อ้อ
เสียง
ใส่
งามไม้ล้นบ่
พอลูกคือกันเสียงนี่
ใส่ยังใส่
เสียงใส่หลังคานี่แม่
ได้ยินทางไหน
นี่อยุซื้อนี่ล่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวห้องอา
เฮ้ยตกใจเลยกันที่นี่เอ้า โอ้ยโอ้ยโอ้ยเสากลับเสากลับกันนะ
เอาวิน
ไปไปอามกลับกลับล่าพันสะอามไป
เอาเนาะค่ะท่านผู้ชมเลขถูกเลขเซียมซี่ท่านผู้ชมก็ได้เบิ่งแล้วเนาะ
เด็กแล้วได้บ่เป็น ตีหนึ่งตีสองหรอ
แม่นเด็กแล้ว
กิ่งไม้ล้นบ่อา
กิ่งไม้แท้ละ
แม่น
ต้องคิดว่ากิ่งไม้พ่อคุณเห็นบ่ต้นไม้ใหญ่
บ่รู้คือกัน เออแต่รู้ว่ามันเป็นตาย้าน
โอ้โหผู้ชมเอ้ย
เห็นบ่
บ่มีลมแต่ว่าเป็นตาย้าน
งาไม้แห่งกะไร เอาไป
พ่อแมน
ก็สิประมาณนั้นเนาะค่ะท่านผู้ชม
กราบลาปูมันก่อน
ไปผู้ชม
ก็
ครับ
สิได้ขอกราบลาปู่กับ
คนลุกคนลุกอา โอ้ย โอ้โหอา
ที่ไปพร้อมๆกันเนาะ
คนลุกขึ้นเลยอา
ไปนะครับท่านผู้ชม สำหรับคลิปนี้นะครับก็จะได้กราบลา เจ้าพ่ออ่างคำไปแล้วก็ขอให้นะครับ เอฟ ซี ทางบ้านนะครับ โชคดีปังๆร่ำรวยกันทุกคนนะครับผมสำหรับคลิปนี้ อี พี นี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ